เฮ้ย เฮ้ย
ตั้ม
ผมจะมีความสามารถที่จะล้มช้างได้ทั้งยืนได้ไหมโอ้โห ล้มแล้ว
แค่ ยกหมัดครับ
เฮ้ย
ดูท่านั่งดูท่านั่งค่ะดูท่านั่ง เฮ้ย
ลุกขึ้น ลุกขึ้นเฮ้ย เฮ้ยไปใส่อีก
จะไปไหนลูกจะไปไหน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะได้ไปใส่ง่ายถึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พระมาแล้วพระมาแล้วลูก
เฮ้ย เฮ้ย
ลูก
เฮ้ยขนาดน้ำเฮ้ย โอ้ยลุกขึ้น เฮ้ย เฮ้ย
เอาแล้ว FC
โอ้ย
เอาแล้วค่ะเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ย สวัสดีครับวันสวัสดีครับเว้ยคัรับสวยเลยสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ สวัสดี FC นะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับช่วงบรรยากาศเช้าๆนะครับวันนี้จะพาน้องดาวใส่บาตรนะครับทำคลิปนะครับใส่บาตรนะครับก่อนที่จะใส่บาตรเรามาดูกันว่านะครับ
สวัสดี
ผมกับน้องดาวนะครับ ลองดูว่านี่ ลองดูว่าผมจะใช้เนี่ยจะทำให้ สามารถว่าให้เขานอนล้มตัวลงได้ไหม
ล้มทั้งยืน
ล้มทั้งยืน
ดูนะคะว่ากำปั้นหมัดเดียวกำปั้นหมัดเดียวจะสามารถทำให้ช้างล้มทั้งยืนได้ไหม
ผมจะตีช้าง ทำคลิปนะครับทำคลิปมา
เรามาลุ้นกันค่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเนาะ
นี่นะเอา
เอา
ลองดู
ไม่อาบใช่ไหมเอาลองดูกำปั้นใหญ่ๆ
เอา เฮ้ย เอา
กำปั้นใหญ่ๆ
เอา
โอ้พี่หลงกลัวน้องพี่หลงกลัวน้อง พี่หลงกลัวน้องเป็นไรพี่หลง
ข้าเก่งครับผมเฮ้ย ข้าเก่ง ผมจะมีความสามารถที่จะล้มช้างได้ทั้งยืนได้ไหมโอ้โห ล้มแล้ว
แค่ ยกหมัดครับ
เฮ้ยเดี๋ยวลุกก่อนจะยกหมัดได้นี่ เอาหนึ่งสองเฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เก่งครับ
โอ้พี่หลงครับพี่หลงครับ
ผมเป็นคนเก่งครับ
พี่หลงนู่นนู่นนู่นพี่หลงกลัวน้องเป็นไรนู่น
เก่งไหมครับ
โอ้โห
โอ้จัดแสดงหนัง เหมือน
เหมือนพ่อบุญธรรม
พ่อบุญธรรมแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมา เก่งเก่งเก่งเอาลุกขึ้นมาขอซ้อมอีกที นักเลงผู้ยิ่งใหญ่เฮ้ยโอ้ โอ้เฮ้ย เฮ้ยโอ้ เฮ้ย โอ้
<laughs>
เฮ้ยโอ้
โอ้ โดนขาหลังด้วยครับ
โอ้โหอันนี้
โอ้
แสดงได้เหมือนจริงๆ
ตีบทแตกเลย
ไปลุกขึ้น
น้องดาวตีบทแตกเลย
มาลุกขึ้นเก่งครับเก่งเก่งเก่งมา ลุกขึ้น มา ไปอาบน้ำใส่บาตรกัน
ตีบทแตกเลยว่ะ
โลหงนี่กลัวน้องเก่ง
เก่งจังเลย โอ้ หลงกลัวเลยหลงเข้าไปอยู่ใต้ถุน ใต้แคร่เลยหลงอ่ะหลงกลัวครับหลงกลัว น้ำกันดีกว่าครับ
เฮ้ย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  เฮ้ย
พี่หลงน้องจะอาบน้ำใส่บาตร
ลง
พ่อไม่ได้ทำอะไรน้อง
เอา
กลัวพ่อเอากำปั้นใหญ่ๆใส่น้องดาวอีกนะคะ
โอ้ มุ มุเออ
โอ้ยมันจะได้ใส่บาตรบ่ละลูก เร็วๆวะ
เอา
โอ้โห ลูกผู้ชายตัวจริงนะครับปราบช้างอยู่ด้วยกำปั้นหมัดเดียวโอ้โหสุดยอดสุดยอด ลูกชายเพิ่นกะตีบทแตกเด้
แสดงได้ดี
ลูกชายแสดงได้ดีมากเลย ตีบทแตกซ้อมไม่ได้เตรียมกันนะคะพ่อ รู้ว่าพ่อจะแสดงหนังนะคะกำปั้นหมัดเดียวน้องดาวล้มทั้งยืนเลยโอ้ ตีบทแตกมากทั้งพ่อทั้งลูกเลย
แสดงหนังได้ แสดงว่าน้องดาวไปแสดงหนังได้
โอ้แสดงว่าน้องดาวเนี่ยผ่าน ไปแสดงหนังกับพ่อบุญธรรมได้ เพราะว่าน้องดาวตีบทแตก พี่หลงก็เกินเนาะอย่างแต่เขาเฮ็ดน้อง
เออ พูดละพูดละพูดละ
อ้วนนะถ้าอาบน้ำไหมที่ ดูถ้าอาบน้ำเขานะคะมีความสุขจะตาย เออ ขี้ดินทรายมันสิได้ใส่บาตรบ่นี่พาสิมาแล้วนั่น
ไป
เร็วๆลูก
เฮ้ย มาลูกจะพึ่งเล็ดมาลุกขึ้นเฮ้ย เฮ้ย วันเฮ้ย
ดูท่านั่งดูท่านั่งค่ะดูท่านั่ง โอ้ย
ลุกขึ้น ลุกขึ้นเฮ้ย เฮ้ยไปใส่อีก
จะไปไหนลูกจะไปไหน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะได้ไปใส่ง่ายถือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พามาแล้วพามาแล้วลูก
เฮ้ย เฮ้ย
ลูก
เฮ้ยขนาดมาเฮ้ย โอ้ยลุกขึ้น เฮ้ย เฮ้ย
เอาแล้ว FC
โอ้ย
เอาแล้วค่ะเอาแล้วเอาแล้วโอ้
โอ้ย ลุกขึ้น
<laughs> คานบ่ไหวลมปางงางขาสีฟ้า
นอน วิ่ง
อ่า
ลุกขึ้นจิก
โอ้พอกำปั้นใหญ่ๆนั่นพามาอีหลีนิมนต์นะคะ
มากัน มาดิมา ลุกขึ้น
ดาว
โอ้ยเฮ้ย มาดิมา
เร็วๆเร็วๆพระอาจารย์ถ่า
เอา
เร็วๆเร็วๆเร็วๆ เตรียมตัวใส่บาตรเร็ว คุณชายสายเสมอสายประจำเก็บ ไป วิ่งพ่อวิ่ง คุณชายสายเสมอตัวดำเมี่ยมครับ เวลาเขาให้อาบน้ำมัวแต่เล่นดิน ไปเร็วๆ ยกขึ้นสูงๆนะเป็นยังกระตานั่น
เอาเฮ้ย
เอา เด็กคือหมูคักแท้ พระอาจารย์มาจะไหนคือหมูคักแท้
เอา เอา ถอย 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 ถอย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  เอา เยอะเอา บน ถอย ถอย
อย่าเฝ้านอนอย่าเฝ้านอนมาตั้งแรกสามองค์
บน
ตามมารยาท
ถอย
ตามมารยาทถ้าองค์สุดท้ายต้องนอนครับ
ถอยถอยถอย
เพราะว่าผมจะได้นอนรับพรไงพ่อ
ครับถอย
มารยาทดีมาก
มารยาทดีมาก
โอ้ยเนาะ บน
แล้วตาล่มฉันอีหลีเนาะ
ถอย เอ้ยเอา
นอนลงบ่โอ้นั่งลงบ่นี่
เอา เฮ้ย
ทำไปทุกวันทุกวันนะอย่างนี้
เอา
มารยาท ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจาวุ
เอา
ธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
เอา ครับเอาครับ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 
เสียงเลย
เดินวน
เงี้ย ตัวใหญ่ซ้ำสร้างเบิ่งเสียงเพิ่นซ้ำไม่หยังนี่
เอา
พลทหาร
ทหารนั่งอย่างเดียว
พลทหารพลทหาร
ไป นั่นใส่ต้นไม้เราก็ได้
เอา
หอมดอกกุหลาบ
เอาได้ได้ได้
บุญที่กุศลลูกหลานได้ทำ จงหนุนดวงหนุนนำให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆอยู่เย็นเป็นสุข
โอ้ย
นะคะ ทำมาค้าขึ้นอยู่เย็นเป็นสุขเผื่อแผ่
มามา มา
นะคะทำบุญเนื่องในวันเกิดคุณพี่ยุพินนะคะสุขสันต์วันเกิดนะคะคุณพี่ยุพิน
โอ้ย ไปแล้ว ไปตับ มามามา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา
เอาไปเล่นมา
ร่ำรวยเงินทองนะคะสาธุสาธุไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว
มา
จะไปเล่นต่อเหรอ คุณจะไปเล่นต่อเหรอคุณดาว คุณอาบน้ำคุณก็เกือบไม่ทันพระนะ อาบน้ำยังไงให้โลกจดจำ
เอาตา ไปไว้มันไปเล่น
อาบน้ำยังไงให้โลกจดจำลูกฮะ
เอาตาไปไว้ครับ เอา
หนูอาบน้ำยังไงให้โลกจดจำครับ
มาเจ็บบ้าง
ไปเก็บตะกร้าเก็บตะกร้าไหน
หน้าที่เจ้าของแล้วไหม
โอ้รู้หน้าที่เนาะ
เอา
ไป
โอ้ย
ไปว่าพ่อยังเอาก่อน
ฮะ เฮ้ย
เอากระตาข่อยไปไว้ใส่นอกบัดนี้พี่น้องเอ๋ย
อยากจะไปซ้อมแสดงหนังอีก
จะไปซ้อมแสดงหนังอีกแล้ว
โอ้ย เอ๊ะ
จะไปซ้อมแสดงหนังอีกแล้วครับผม กล้าไปเก็บครับตะกล้าไปเก็บ เอาไหนไหนก่อนจะจบคลิปนะแสดงหนังให้แม่ FC ดูก่อนสิ
โอ้ย โอ้ย
เก่งครับเก่งเก่งครับเก่ง
เดินออกไป ดูนะครับท่านผู้ชมเอาเดี๋ยว เอาเฮ้ย เดี๋ยว เอา เฮ้ย เฮ้ย เอา
ตั้ม
เวียงนะ โอ้คนเก่งครับคนเก่งเฮ้ยพี่ เฮ้ย โอ้
แค่เห็นหมัดก็นอนแล้วครับ
คนนั้นแสดงเลย เดี๋ยวเอาหนึ่งสอง เฮ้ย เฮ้ย โอ
โอ้
้
ตีบทแตกครับตีบทแตกครับ
ที่บทแตกมากครับเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม
แล้วเราค่อยเจอกันใหม่คลิปโลหน้านะคะ
ก็ วันนี้ก็น้องดาวทำหน้าที่นะครับใส่บาตรให้กับ
เป็นตัวแทน
เป็นตัวแทน
ของคุณแม่ยุพินนะคะใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลเนื่องในวันเกิดของท่านนะคะก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา
ครับผม ใช่ ครับผม นะ
ร่ำรวยเงินทอง
หันหน้ามา
อย่าเจ็บอย่าจนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ
ครับผม เอา สวัสดีครับบ๊ายบัาย
สวัสดีคร บ